คอมเมนต์ทั่วโลกหลังสาวไทยแพ้อิตาลี เปิดคอมเมนต์ทั่วโลกหลังสาวไทยพ่ายแพ้อิตาลี เรียกได้ว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีทีเดียวสำหรับพี่ใหญ่แห่งอาเซียน ถึงแม้ว่าจะต้องพบกับทีมสำรองของทีมอันดับ 2 ของโลก แต่ทีมไทยก็แสดงให้เห็นว่าการเล่นที่หลากหลายและสวยงาม อรพรรณจ่ายบอลได้อย่างน่าประทับใจ และเป็นการตีที่เฉียบคม พิมชยาและอัชราพร ช่วยให้สาวไทยเล่นได้อย่างมั่นใจ ส่วนในอิตาลีแรกไม่ได้คิดว่าดีกว่าทีมไทยมากนัก ผู้เล่นอิตาลีมีความกระตือรือร้นเช่นกัน สามารถจับบล็อกฝ่ายตรงข้ามได้ แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาไม่ได้เน้นอย่างเต็มที่มากนัก หลายครั้งที่ขาดสมาธิและต้องหมุนเวียนตัวผู้เล่นอยู่บ่อยครั้ง อิตาลี 3-2 ไทย 24-26 25-17 17-29 30-28 15-11 คอมเมนต์จากชาวเวียดนาม รู้สึกเสียดายแทนสาวไทย สุดยอดไปเลย ไทยแลนด์ ฟอร์มการเล่นก็แค่ชั่วคราว แต่คาจะอยู่ตลอดไป ทีมไทยกำลังเจริญรอยตามญี่ปุ่น เกมนี้ชัชชุอรทำผิดพลาดเยอะมาก ต้น